长得丑活得久，长得帅也惹人爱。可就算我是一个丑八怪，也积极又可爱。
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแอดก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนุ่มๆวง YiAnMusicClub หรือในภาษาจีนเรียกว่า ER 音乐学นะคะ ก็ถ้าแอดมินออกเสียงผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ
You can see, you can feel，享受这夏日旅行，爱深深的根基，那是梦的点滴。
โอเคค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะไปทำความรู้จักกับหนุ่มๆ แอดก็อยากจะฝากบอกเรื่องหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเรื่องของสมาชิก เพราะว่าก่อนหน้านี้หนุ่มๆเคยทำการเปลี่ยนสมาชิกมาก่อน ฉะนั้นแอดจะแนะนำแค่คนที่อยู่ในปัจจุบันตอนนี้เท่านั้นนะคะ
依然怀念，感谢这一切，和你肩并肩，一起追逐梦想的那些年。
YiAnMusicClub เดบิวต์เมื่อวันที่ 30 มีนาคม ปี 2017 ค่ะ ชื่อแฟนคลับก็คือฮวาลู่เสวยที่แปลว่าน้ำอบนะคะ อันนี้แอดไม่แน่ใจนะคะว่ามันแปลว่าอะไรกันแน่ แต่พอลองไป search ดูมันขึ้นรูปตัวนี้เลยค่ะ สีด้อมก็คือสีเงินค่ะ สมาชิกปัจจุบันนะคะ ได้แก่ เหอลู่ลั่ว หลินโม่ ซุนอี้หาง ฉืออี้ ฟูอินเจ๋อ แล้วก็หยูมู่หยางค่ะ สมาชิกก่อนหน้านี้ของอีอานนะคะ ก็จะมีเหอลู่ลั่ว ซุนอี้หาง ฉืออี้ จางอี้เหวิน หลินโม่ แล้วก็ฟางเสียงรุ่ยค่ะ ปัจจุบันฟางเสียงรุ่ยเหมือนจะไปเป็นนักแสดงนะคะ โดยใช้ชื่อว่าโจอี้หรานค่ะ ส่วนตอนนี้จางอี้เหวินใช้ชื่อว่าเหยียนห้าวเฉียง ตอนนี้อยู่ในวงชีใต้เช่าเหนียนถวนค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเราก็ไปทำความรู้จักกับสมาชิกปัจจุบันของอีอานกันเลยค่ะ คนแรกเหอลู่ลั่ว เป็นประธานชมรม ชื่อจริงซุยอี้หนิง stage name เหอลู่ลั่ว เกิดวันที่ 4 พฤษภาคม ปี 2001 ราศีพฤษภ บ้านเกิดอยู่ที่หางโจวค่ะ ปัจจุบันเหอลู่ลั่ว เป็นสมาชิกของวง R1SE คนที่ 2 หลินโม่ ชื่อจริง หวังฉีหลิน stage name หลินโม่ เกิดวันที่ 21 ธันวาคม ปี 2001 ราศีธนู บ้านเกิดอยู่ที่ฉงชิ่งค่ะ คนที่ 3 ซุนอี้หาง ชื่อจริง หวังอือหาง stage name ซุนอี้หาง เกิดวันที่ 21 ตุลาคม ปี 2001 ราศีตุล บ้านเกิดฉงชิ่ง คนที่ 4 ฉืออี้ ชื่อจริง เฉินสีอี้ stage name ฉืออี้ เกิดวันที่ 6 มกราคม ปี 2004 ราศีมังกร บ้านเกิดอานฮุยค่ะ คนต่อมา ฟู่อินเจ๋อ ชื่อจริง ฟู่หยงเจีย stage name ฟู่อินเจ๋อ เกิดวันที่ 23 พฤศจิกายน ปี 2004 ราศีธนู บ้านเกิดเจ๋อเจียง ปัจจุบันอาศัยอยู่เซี่ยงไฮ้ค่ะ มาถึงคนสุดท้ายนะคะ น้องเล็กสุดหล่อของเรา อู่มู่หยาง ชื่อจริง หวังอี้หาง stage name อู่มู่หยาง เกิดวันที่ 6 กันยายน ปี 2005 ราศีกันย์ บ้านเกิดอานฮุยค่ะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำหนุ่มๆสมาชิกวง อีอานนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามหนุ่มๆกันด้วยนะคะ ส่วนช่องทางการติดตามของหนุ่มๆแอดจะฝากไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ
我就这样拉着你的手，不管去到天边或银河，绝不会让你颠簸，加速到幸福的美丽转折。